สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าบริษัท อี ออส บริษัทเจ้าของร่วมกับสโมสรแมนยูได้ตัดสินใจยกเลิกข้อตกลงการสนับสนุนสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ก่อนกำหนดนะครับหลังจากที่ทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงเรื่องค่าชดเชยเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยว่ากันว่านะครับเหตุผลที่บริษัท อี ออส ของเซอร์จิมแรตคลิฟได้ยกเลิกข้อตกลงเนี่ยก็จะมีอยู่สองเหตุผลดังนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือความขัดแย้งทางผลประโยชน์โดยบริษัท อี ออส และก็พวกบริหารสูงสุดนะครับบริหารสูงสุดมองว่าสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเป็นสโมสรคู่แข่งกับแมนยูในพรีเมียร์ลีกซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยพวกเขาก็มาถือหุ้นร่วมกับเกลเซอร์หุ้นร่วมกับสโมสรแมนยูพวกเขาก็เลยไม่อยากจะไปสนับสนุนสโมสรคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เพราะว่ามันจะสามารถมองได้สองแง่สองง่ามนะครับก็คือเฮ้ยอันนั้นคู่แข่งแล้วนะทำไมคุณไปสนับสนุนสโมสรเขาละแทนที่คุณจะมาดันสโมสรแมนยูซะมากกว่ามันก็จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าแฟนบอลเอ่ยเสียงวิพากษ์วิจารณ์จากเหล่าบริหารแมนยูที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้เอ่ยนะครับทางสุดท้ายแล้วพวกเขาเลยต้องตัดสินใจยกเลิกสัญญาในที่สุดนะครับส่วนเหตุผลที่สองนะครับก็คือว่าทางด้านบริษัท อี ออส นะครับต้องการปรับกลยุทธ์ทางธุรกิจซึ่งอาจจะต้องมุ่งเน้นทรัพยากรและก็ความร่วมมือกับสโมสรแมนยูมากขึ้นเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับสโมสรภายในอนาคตเกี่ยวกับการเงินนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับหลังจากที่ อี ออส เนี่ยได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับสเปอร์สโมสรสเปอร์นะครับก็จะประสบปัญหาทางการเงินระยะสั้นของพวกเขานะครับเพราะว่าพวกเขาได้ขาดสปอนเซอร์อย่าง อี ออส ไปแถมยังมีกระแสแว่วๆมาอีกด้วยนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยสเปอร์นะครับอาจจะมีเงินในการเสริมทัพน้อยกว่าสโมสรไหนๆเนื่องจากพวกเขาได้ขาดสปอนเซอร์หลักอย่าง อี ออส ไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับการตัดสินใจของกลุ่มทุน อี ออส ในการยกเลิกสัญญากับสโมสรท็อตแนมสเปอร์เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นในการสร้างความแข็งแกร่งให้กับสโมสรแมนยูและก็หลีกความขัดแย้งทางผลประโยชน์กับคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกซึ่งแฟนบอลทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยครับก็ต่างหวังว่าการเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยจะช่วยสโมสรแมนยูก้าวไปสู่ความสำเร็จในอนาคตอย่างยิ่งใหญ่แน่นอนนะครับเพราะว่าเกลเซอร์เอ้ยขออภัยนะครับเพราะว่าอี ออส เนี่ยเขายกเลิกทุกอย่างแล้วเพื่อที่จะมาทุ่มเทกับสโมสรแมนยูและถ้าเกิดว่าเขาทำไม่ได้นะครับเขาบริหารไม่ได้อ่าถ้าเกิดว่ามีแฟนบอลไปโห่แล้วเขาเนี่ยไปด่าเขาเนี่ยเหมือนที่เกลเซอร์เคยเจอเนี่ยเขาก็พร้อมที่จะสโมสรแมนยูไปทันทีนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากไมค์คีแกนผู้สื่อข่าวจากเดลิเมลนะครับแล้วก็สกายสปอร์ตรวมถึงเดอะแอตแลนติกแล้วก็ฟาบิซิโอโรมาโน่นะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก เดอะซัน สกายสปอร์ต แล้วก็ เดลิเมล นะครับที่ออกมารายงานตรงกันว่าแอนโทนีปีกวัย ยี่สิบสี่ ปีของสโมสรแมนยูที่ถูกยืมตัวไปสโมสรเรอัลเบติสกำลังวางแผนที่จะผลักดันการย้ายทีมถาวรสู่สโมสรสเปนในฤดูกาลหน้า ซึ่งดูเหมือนว่าทางแอนโทนีเนี่ยได้บอกกับคนสนิทเขานะครับว่าสโมสรเรอัลเบติสเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านของเขาที่เหมาะกับการที่เขาจะมาเล่นในที่นี่มากกว่าที่จะย้ายกลับไปสโมสรแมนยูที่เกาะอังกฤษนะครับโดยว่ากันว่านะครับเหตุผลหลักๆที่ทำให้แอนโทนีอยากย้ายมาสวมสโมสรเรอัลเบติสแบบถาวรเนี่ยจะมีอยู่สามประเด็นนะครับ นั่นก็คือหนึ่งนะครับความสุขในการเล่นฟุตบอล ซึ่งแอนโทนีรู้สึกว่าการเล่นในลาลิกาสเปนเล่นกับสโมสรเรอัลเบติสเนี่ยทำให้เขามีความสุขอีกครั้ง และเขาก็ได้แสดงศักยภาพได้เต็มที่สองนะครับสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมแอนโทนีเนี่ยย้ายไปสโมสรเรอัลเบติสแล้วก็สามารถปรับตัวได้ดีกับสโมสรรวมถึงสไตล์การเล่นของสโมสรและก็วัฒนธรรมของประเทศสเปน ซึ่งแตกต่างจากพรีเมียร์ลีกนะครับที่เขารู้สึกว่ามีความกดดันที่สูงมากเนื่องจากว่าฐานแฟนคลับแฟนบอลเนี่ยมันเยอะนะครับและเหตุผลที่สามนะครับก็คือว่าแอนโทนีนะครับได้รับโอกาสได้ลงเล่นอย่างสม่ำเสมอและก็อย่างต่อเนื่อง ซึ่งผู้จัดการทีมอย่างมานูเอลเปเยกินีนะครับก็ชื่นชม นักเตะรายนี้อยู่เสมอๆนะครับว่าเป็นคนที่ทุ่มเท แถมเขาเองนะครับยังช่วยเหลือให้ทีมอยู่ในอันดับที่ดีของตารางในลาลิกาสเปนอีกด้วย เพราะฉะนั้นนะครับในในเวลานี้นะฮะทางสโมสรเรอัลเบติสเนี่ยขาดแอนโทนีไม่ได้เลยนะครับเพราะแอนโทนีเนี่ยเปรียบเสมือนผู้เล่นหลักของพวกเขาไปแล้ว อย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเองก็จะใช้โอกาสนี้แหละนะครับในการที่จะขายแอนโทนีให้กับสโมสรเรอัลเบติสแบบถาวร หากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้นขอย้ำนะครับว่าหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเท่านั้น ซึ่งถ้าหากว่าคุยกับสโมสรเรอัลเบติสแล้วไม่ได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเนี่ยสโมสรแมนยูนะครับก็พร้อมที่จะขายแอนโทนีให้กับสโมสรอื่นที่ยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมมากกว่าสโมสรเรอัลเบติสก็แค่นั้นเองนะครับก็เป็นกลไกการตลาดกลไกทางธุรกิจนะครับคือตอนนี้สโมสรแมนยูปล่อยให้แอนโทนีไปยืมตัวกับเรอัลเบติสเพื่อให้แอนโทนีเนี่ยได้โชว์ฟอร์มได้เฉิดฉาย และก็สามารถที่จะปั้นในการสร้างเม็ดเงินเพื่อกำไรนะครับให้กับสโมสรแมนยูให้ไม่ไม่ให้มันขาดทุนยับไปกว่านี้นะครับเพราะว่าแอนโทนีก็เป็นดีลที่แมนยูนั้นผิดพลาดนะครับกับบอร์ดบริหารชุดเก่านะฮะอ่ะก็คงมารอดูกันต่อไปนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์เนาะทางสโมสรแมนยูจะขายแอนโทนีออกจากทีมในมูลค่าเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจาก ยู ที ดี Forever เซเว่น นะครับที่เรามารายงานว่าอามัดดีโลปีกดาวรุ่งของแมนยูกำลังอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการฟื้นฟูร่างกาย และคาดว่าจะกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้อีกครั้งในต้นเดือนหน้า ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าไม่ช้าก็เร็วก่อนที่จะปิดซีซั่นนะครับหรือซีซั่นมันจะจบลงเนี่ยอามัดดีโลอาจจะได้ลงเล่นอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง นัดนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่เรามารายงานว่า สโมสรเชลซีกำลังพิจารณาค่าชดเชยให้กับสโมสรแมนยูเพื่อหลีกเลี่ยงการซื้อขาดจาดอน sancho ตามเงื่อนไขในสัญญายืมตัวหลังจากที่ sancho ไม่สามารถทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจตลอดการยืมตัวที่ผ่านมาโดยว่ากันว่านะครับถ้าเกิดสโมสรเชลซีเนี่ยจะซื้อ sancho ขาดได้เนี่ยพวกเขาก็ต้องทำตามเงื่อนไขเสียก่อนซึ่งถ้าเชลซีทำตามเงื่อนไขได้สำเร็จเชลซีก็จะซื้อ sancho ในมูลค่าค่าตัว ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ถ้าเกิดว่าเชลซีไม่สามารถทำตามเงื่อนไขได้นะครับและก็ไม่ต้องการจะซื้อขาด sancho เนี่ยเชลซีก็จำเป็นจะต้องเสียค่าชดเชยให้แมนยูเพื่อหลีกเลี่ยงการทำตามเงื่อนไขดังกล่าวนะครับอย่างไรก็ตามนะครับดูเหมือนว่าสโมสรแมนยูเองก็ไม่มีความตั้งใจที่จะรับ sancho กลับสู่สโมสรอีกแล้วและก็กำลังมองหาทางปล่อยนักเตะรายนี้ออกจากทีมแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์โดยหวังว่าจะได้ค่าตัวประมาณ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า ล้านปอนด์ตามที่เฟิร์นมาร์เก็ตนะครับได้ตั้งราคาค่าตัวเอาไว้ซึ่งนี่ก็ถือเป็นการลดทุนลงมาเลยนะเพราะว่าแมนยูนี่ซื้อ sancho มาในราคา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์พวกเขาขาดทุนไปเนี่ยน่าจะประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์กันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับอนาคตของเจดอน sancho ก็ยังคงเป็นที่จับตามองเพราะดูเหมือนว่าแฟนบอลส่วนใหญ่ทั้งเชลซีกับแมนยูนะครับกำลังดูการเคลื่อนไหวของเตะรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ว่าจะได้อยู่หรือจะได้ไปหรือจะไม่มีที่ไปเลยนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับที่เรามารายงานว่าสโมสรแมนยูปิดประตูการกลับมาของพอล ป็อกบากองกลางทีมชาติฝรั่งเศสอย่างเป็นทางการโดยสโมสรแมนยูกำลังมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาเด็กดาวรุ่งที่มีศักยภาพสูงอย่างเช่นแพทริกดอกูและก็เอเดนเฮเว่นและผู้เล่นดาวรุ่งคนอื่นๆที่อาจจะตามมาในซีซั่นข้างหน้าโดยว่ากันว่าเหตุผลที่แมนยูไม่สนใจที่จะเอาป็อกบามาร่วมทีมอีกแล้วเนี่ยจะมีอยู่สามเหตุผลเหตุผลที่หนึ่งนะครับก็คือปัญหาด้านวินัยป็อกบาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มีประวัติด้านวินัยที่ไม่ค่อยจะโอเคนะครับเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นไวรัสของสโมสรสองก็คือว่าอายุแล้วก็ค่าจ้างของป็อกบาเนี่ยค่อนข้างจะสูงและไม่ว่าจะอายุก็สูงแล้วก็ค่าจ้างเนี่ยก็น่าจะสูงเหมือนกันนะเพราะว่าเอเย่นของพอป็อกบาก็น่าจะเคี่ยวในเรื่องนี้นะครับเรื่องค่าตัวกับเรื่องค่าจ้างและสามนะครับอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งซึ่งป็อกบาเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยครั้งมากที่แมนยูซึ่งส่งผลให้นะครับขาดความสม่ำเสมอในการเล่นแล้วก็การช่วยสโมสรนั่นเองอย่างไรก็ตามนะครับการที่สโมสรแมนยูปิดประตูการกลับมาของปอป็อกบาแล้วก็หันไปสนใจผู้เล่นดาวรุ่งแทนเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ใหม่ของสโมสรในการสร้างทีมที่แข็งแกร่งและก็ยั่งยืนในอนาคตแฟนบอลเนี่ยก็ต่างหวังว่าดาวรุ่งพวกนี้เนี่ยจะขึ้นมาพัฒนาสโมสรแมนยูและก็ประสบความสำเร็จได้อีกครั้งนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ